ตอนเช้าเนี่ยเฮาอันกำลังเฮ็ดครัวเฮ็ดครัวซีนพอดีสองพ่อลูกย่างมา เซตหนึ่งหกสิบพัน ฝากลิงไปส่งเลย อยู่บ้านเอาลูกอะขายเครื่องออนไลน์ พอแล้ว แพ็คเครื่อง ต้นทางแล้วก็เก็บปลายทางพร้อม ฝากฝากบิวไว้กับน้ำหวาน ไปไปกินอ้อย ได้ลิงบ่มาน้ำเพิงน้ำหวานไม่กินข้าว นอนได้แล้วลูก แต่เจียติด สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุภูทุกคน ไม่ได้พบกับซองโบอิ้งเวียงจันทน์อันนี้ก็เป็นตอนเช้าเนาะตอนเช้าเนี่ยเฮาอันกำลังเฮ็ดครัวเฮ็ดครัวซีนเฮา อันนี้เฮาก็ได้คั่วซีนเนาะ คั่วซีนใส่หัวหอมใหญ่ใส่หมักเลน ดีสองพ่อลูก ย่างมา บิวกินข้าวก็พอ พอดีตอนเช้า ตอนเช้าได้ออเดอร์แต่คนนี้นั่น แม่นให้ไปส่ง แล้วก็มาถ่ายรูปก่อนเนาะถ่ายรูปลงเพจ แล้วก็ได้ถ่ายรูปลงเพจเนาะ พอดีมีลูกค้าโทรมาสั่ง ให้ไปส่งให้ด่วนหนองเนียง พอดีสิได้ฝากลิงก์ไปเลย เซตหนึ่งหกสิบพัน ค่าส่งอีกสิบห้าพัน พอดีเป็นเจ็ดสิบห้าพัน แล้วก็จะมีอันนั้นลูกค้านั่น ให้ฝากขนส่งนำ มื้อนี้รับแต่ออเดอร์บ่รู้ว่าสิได้จักออเดอร์ ว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันวันเสาร์เขาเจ้าพักเวียกนะมีเวลา เล่น เฟซบุ๊ก ฝากลิงก์ไปส่งเลย มาเด้อมากินข้าวนำกัน ตั้งข้าวแล้วเถอะ มันสั่น กินข้าวแล้วแล้วก็สิไปอ่ะ แพ็คเครื่อง แพ็คเครื่องฝากเครื่อง ช่วงนี้บ่ค่อยได้ขายเครื่อง เป็นหัวหอมใหญ่
ชีวิตครอบครัว
น้ำหวาน น้ำหวานมาซอย น้ำฝรั่ง อยู่บ้านเอาลูกอะขายเครื่องออนไลน์ ได้มื้อละห้าสิบมื้อละแสนกะ พอ ดำรงชีวิตไปนะ มาทอดมันฝรั่งทอดมันฝรั่งให้น้ำหวาน ทอดมันฝรั่ง มื้อนี้อากาศสดใส ฟ้า ว่าท้องฟ้าเทน้ำ เทน้ำอุ่น เทน้ำอุ่นประมาณสิบห้านาสิบนาที เอากระแจใส่ถุงส่งกับมิว ผักเฮากาเฮาเพาะกาก็ได้แตกหน่อเนาะอันนี้จะเป็นผักซูกินี่บ่ประมาณนี้ ผักซูกินี่โนโนวิววิวบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด นี่ก็จะเป็นผักซูกินี่แล้วก็จะเป็นผัก อ่าผักเมือกนะ ผักหมักเมือกนะน่าจะเป็นสีม่วง มันฝรั่งเขาก็ได้สุกแล้วเนาะ จืนไปแล้วก็แซดนำลูกค้าไปเดี๋ยวนี้มันฝรั่งไปนำแล้วก็แซดนำลูกค้าไปนำ เพราะว่ามื้อนี้วันเสาร์ลูกค้าจะอ่าลิ้นเฟซไลน์นะ แล้วนั่นลูกค้าก็จะ อันค้นหา ค้นหาหมวดประเภทสินค้าหมวดเอียงอะไรหลาย วันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วลูกค้าก็แซดมา แซดมาสั่งเขียนไม้นำแล้วแล้ว น้ำผึ้งน้ำหวาน อันนี้น้ำผึ้ง ป้อนกันอีก ป้อน
พอแล้ว
ป้อนป้อนน้ำหวานเนี่ยลูกป้อนน้ำหวานเนี่ย
เอาป้อนหวาน
มันฮ้อน ออกมากินนอก ฮ้อน แห่งฮ้อนกันก็
นี่พัดลม
สามบอนย้ายล่ะ ปูซาดนั่งกิน
บิว
ป้อนกันอีก ยับออกมาลูก กินแล้วก็จะไปแพ็คเครื่อง
เยี่ยมเลย
ไอพี่ไปซื้อเป๊ปซี่ ซื้อเป๊ปซี่อยู่ฮันตัวสั่ง หิ้วมาเด้อ หิ้วมานะ หนักบ่ลูก หนักบ่ หนักบ่ มาแล้ว โอ้มีลูกค้าส่งมาอีกแล้ว ใส่เกิบเพิ่น ใส่เกิบน้อง พอดีอ่ะอันนี้ก็ตอนสวยเนาะตอนสวยเขาก็ได้มาแพ็ค มาแพ็คเครื่อง ของลูกค้าคนนี้แม่นเพิ่นเพิ่มเพิ่นเพิ่มเป็นอัน แกน แกนหน่อไม้ฝรั่ง ถุงหนึ่ง ของผู้นี้แม่นเซตนี้แม่นเจ็ดสิบพันเนาะ แล้วก็ ของลูกค้าอีกคนนี้แม่นอัน เซตหนึ่งหกสิบพัน อันนี้จะมีเก็บปลายทางเก็บปลายทางจะบวก นครหลวงหันค่าเก็บ ค่าฝากแม่นหกพันกีบแล้วก็บวกค่าเก็บปลายทางห้าพัน เซตนี้หกสิบพันพอดีบวก บวกค่าเก็บปลายทางห้าพันแล้วก็ค่าส่งหกพันพอดีเป็นเจ็ดสิบเอ็ดพันเนาะ เขาก็จะมีอันแกนผัก วิธีอัน ก้า วิธีก้าแล้วก็ กิจกรรมที่ว่าเขาใส่ลงไปเนาะ กิจกรรมซื้อสิบแถมหนึ่ง ได้สองออเดอร์ตอนแลง แพ็คเครื่อง แพ็คเครื่องออกไปส่ง จะมีทั้งอันเก็บต้นทางและก็เก็บปลายทางพร้อม ถ้าแม่นอั่นฝั่งไทยแล้วแม่นอั่น ชำระชำระเงินก่อน เก็บต้นทาง อันนี้เราก็ได้สองออเดอร์เนาะตอนแลง มีแต่ถ้ามีออเดอร์แล้วเราก็จะจะส่งเป็นมื้ออื่น ไปส่งเครื่องก่อนเด้อ ฝากฝากบิวไว้กับน้ำหวาน ฝากบิวบิวไว้กับน้ำหวาน ไปไปกินอ้อยข้าวเปียกตอนแลง ได้ลิงบ่มาน้ำเพิงน้ำหวานไม่กินข้าว บิวกินข้าวเปียก บิว พอบ่มา แม่เฮ็ดเวียกอยู่ลูกยังบ่นอน บิว นอนได้แล้วลูก ผู้กวนยังบ่นอนแน่นี่ เบิ่งแม่เฮ็ดเวียกตัดเจียอยู่ ตัดเจียติด อ่ะจบคลิปบิว จบคลิป แม่แพ็คเครื่องก่อน มา มาฮอดนี่ก็ขอจบคลิปไปก่อน ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปโอ้ลมกันได้เด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายแม่ลูก